ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรหนูขาวนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้ติดตามความคืบหน้าคดีเลขาสาวแสบนะคะปลอมแปลงเอกสารของเจ้านายแล้วก็ไปทำบัตรเครดิตนำไปรูดซื้อสินค้าและบริการกว่า ห้า ล้านบาทนะคะโดยทางสมาคมธนาคารและชมรมธุรกิจบัตรเครดิตได้เข้าแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อดำเนินคดีกับเลขาสาวแสบคนนี้นะคะความคืบหน้าของคดีเป็นอย่างไรวันนี้คุณภาสพลโตหอมบุตรลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ติดตามจากคุณภาสพลค่ะ
คุณเขมสอนครับต้องบอกว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่ใกล้ตัวมากที่สุดเลยนะครับเมื่อเลขาคนสนิทของเจ้านายนะครับได้ปลอมแปลงเอกสารของเจ้านายแล้วก็ไปทำบัตรเครดิตนะครับแล้วก็นำไปรูดนะครับระยะเวลาเกือบหนึ่งปีทำให้ต้องสูญเงินไปเกือบหกล้านบาททีเดียววันนี้ต้องบอกว่าความมาแตกก็ต่อเมื่อเลขาคนนี้นะครับหมุนเงินเข้าไปในแบงค์ไม่ทันนะครับทำให้ทางแบงค์นั้นต้องส่งเอกสารมายังเจ้าของชื่อบัตรเครดิตนะครับวันนี้ต้องบอกว่าผู้เสียหายนั้นได้มาแจ้งความกับกองปราบปรามครับรายละเอียดทั้งหมดนั้นเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเข้าไปตรวจสอบกับผมครับ
พันตำรวจเอกประสบโชคพร้อมมูล รองผู้บังคับการกองปราบปรามบอกผมว่าคดีนี้อยู่ระหว่างกำลังเร่งรัดและรวบรวมข้อมูลเพื่อจะออกหมายจับเลขาคนนี้จึงขอปกปิดชื่อและใบหน้าไว้ก่อนเพื่อรักษารูปคดีซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาเมื่อเลขาวัย สามสิบสี่ ปีคนสนิทเจ้านายฝ่ายการตลาดบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังได้นำชื่อและเอกสารส่วนตัวไปขอเปิดบัญชีบัตรเครดิตจำนวน เก้าธนาคาร
อย่างอย่างอย่าง
ธนาคารละ หนึ่ง ใบรวมเก้าใบด้วยกัน
ก็ก็ไม่ไม่ติดขัดอะไรก็คงเราเราคง
จนได้รับความเสียหาย
จะดูถ้าพยาน
พฤติกรรมของเลขาคนนี้ได้สลับบัตรเครดิตรูดเงินไปซื้อสินค้านับร้อยครั้งรวมไปถึงกดเงินสด
เขาก็เป็นระดับผู้บริหาร
จองห้องพัก
คือบอกบอกเขาอยู่วันนี้คือยังอยู่อยู่ในนี้อยู่
และใช้บริการเสริมความงาม
อยู่อยู่ไม่เป็นไร
ไม่หนีอะไรนะ
ศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าเหลาคางให้แหลมเพื่อให้รูปหน้าคล้ายกับเจ้านายตัวเอง
ไม่ไม่เป็นไร โอ้ยคดีลึกลับนี่เราจับได้
ที่อยู่ใบแจ้งหนี้เขาก็ไม่ได้
ไม่ใช่ใช่
ไปเอาที่อยู่ใครก็ได้ของเขาเอง
เอาของใครของเขาเองอย่างนี้ไง
คือดักไว้ก่อน
ไม่ถึงดักเพราะว่า มันเป็นกฎว่าการส่งต้องส่งไปตามที่อยู่ที่
อ่า
ที่ให้ไว้เท่านั้น
แล้วแล้วในในระหว่างนั้นคือผู้จัดการคนนี้ไม่มีการทำธุรกรรมเลยเพราะถ้าทำเขาจะต้องรู้นะ
ใช่ใช่เพราะรุ่นใหญ่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้ไอ้พวกนี้ไง
มันจะเป็นต้องทำบัตรเครดิตอะไรฮะ
เออไม่ต้องทำแต่นี่ทำแล้วก็แล้วก็เนียนก็คือว่ามีการผ่อนชำระมั่งอะไรบ้างเงี้ยนึกออกไหมเออมันก็เหมือนเหมือนทั่วไปไม่ไม่ไม่ให้เป็นเป็น
ตอนตอน
พิษพิษพิรุธ
ตอนติดเอ่อไม่ไหวแล้วเนี่ยมันมันเท่าไหร่ตัวเลขเยอะ
ก็คงเยอะคงเยอะ
คงเยอะใช่ไหม
คงเยอะคงเยอะปุ๊บทางทางแบงก์ก็คงมี มีมาตรการตรวจสอบอะไรพวกนี้นะ
อ่า
พอตรวจสอบอ้าวไปเจอเจอตัวจริงจริงๆเอาไม่รู้เรื่องอะไรเลยความแตก คงประมาณ สามสี่สามหกก็เออสามสามสี่ผมก็เต็มเต็ม
อายุใกล้กันนะสามสี่สามหกใช่ไหม สามสี่นี่คือ
ตัวผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาอายุสามสี่
เอ่อตัวตัวตัวผู้ต้องหาประมาณ
ส่วน ผู้จัดการนั้นสามหก
ด้วยพฤติกรรมที่ทำให้เจ้านายไว้วางใจเอกสารสำคัญก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เลขาคนนี้จะปลอมแปลงได้ง่ายโดยเฉพาะเจาะจงจะหลีกเลี่ยงธนาคารที่ตัวเองเดินบัญชีอยู่ วันนี้ได้มีตัวแทนชมรมธุรกิจบัตรเครดิตจาก เก้า ธนาคารที่เลขาคนนี้มาเปิดไว้มาแจ้งความดำเนินคดีที่กองปราบปรามส่วนผู้เสียหายได้แจ้งความไว้แล้วที่สน.ห้วยขวาง
เดี๋ยวขอเบอร์ขอเบอร์
แต่เราเราก็ไม่อยากเปิด
ในความผิดเกี่ยวกับบัตรเครดิตปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ของผู้อื่น
เปิดชื่อทั้ง ผู้ต้องหาทั้ง
โดยตำรวจจะเร่งดำเนินคดีกับเลขาสาวแสบคนนี้ให้ไวที่สุด อเนกพลพินโยถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรฮาร์ดคอข่าว
เขาก็ไม่อยากเปิดเผย
รายงานครับ
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะคดีความที่เกี่ยวข้องกับบัตรเครดิตต้องบอกว่ามีหลากหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีผู้ใช้บัตรเครดิตรูดเพลินจนเกิดหนี้เกิดสินจนถึงขั้นต้องขึ้นขึ้นศาลหรือไม่ก็เป็นกรณีที่ทางธนาคารเจอกับคนปลอมแปลงเอกสารแล้วก็ไปทำบัตรเครดิตโดยแอบอ้างใช้ชื่อบุคคลอื่นกรณีนี้ก็มีจำนวนไม่น้อยเช่นเดียวกันค่ะโดยการโกงบัตรเครดิตนะคะนอกจากใช้อุปกรณ์อ่านข้อมูลจากแถบแม่เหล็กหรือว่าเครื่อง skimmer หรือไม่ก็ขโมยบัตรเครดิตคนอื่นมาใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการปลอมแปลงเอกสารสำคัญเพื่อสมัครบัตรเครดิตค่ะไม่ว่าจะเป็นลายเซ็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านเพื่อหลอกลวงนะคะให้สถาบันการเงินออกบัตรเครดิตให้แล้วก็นำบัตรเครดิตนั้นไปใช้จ่ายในนามของผู้เสียหายก็ต้องชดใช้หนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อกรณีแบบนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งเหมือนกับที่เป็นข่าวล่าสุดนี้แหละค่ะ ธนาคารต่างๆก็ได้พยายามตั้งทีมขึ้นมาตรวจสอบนะคะในนามของสมาคมธนาคารไทยเพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลสำหรับธนาคารนำไปพิจารณาปล่อยสินเชื่อไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านสินเชื่อส่วนบุคคลหรือสินเชื่อบัตรเครดิตที่พบการปลอมแปลงเอกสารมากสำหรับเอกสารที่นิยมปลอมแปลงกันมากที่สุดได้แก่ใบแสดงรายการเดินบัญชีหรือว่า statement นะคะสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและใบรับรองเงินเดือนแต่ก็ยังพลาดกับความแยบยลของคนร้ายที่มีเพิ่มมากขึ้นค่ะ มาดูในเรื่องของผู้ใช้บัตรเครดิตกันบ้างนะคะในปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคได้รับการร้องเรียนให้ช่วยเหลือในหลายคดีที่เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคแต่ปรากฏว่ากว่าร้อยละเก้าสิบสี่เป็นคดีเกี่ยวกับบัตรเครดิตก็คือเป็นหนี้หลายบัตรเพิ่มเป็นหนี้หลายทางไม่มีความรู้ในการจัดการบริหารหนี้สินถูกถามทวงหนี้ที่ไม่เป็นธรรมถูกฟ้องศาลถูกบังคับคดีโดยเฉพาะเดือนธันวาคมของปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ เดือนเดียวนะคะคดีแพ่งในศาลจังหวัดและศาลแขวงมีมากถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดรายคดีความเกี่ยวกับบัตรเครดิตเข้าสู่การพิจารณาของศาลมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทุกปีค่ะเครื่องมือสำคัญในการลดปริมาณคดีก็คือการไกล่เกลี่ยประนอมความแต่เพื่อไม่ให้ถึงวันนั้นนะคะการใช้บัตรเครดิตแบบรู้จักพอน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดก่อนที่เราจะต้องเดินขึ้นศาลนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามปัญหายาเสพติดที่เป็นยาเสพติดชนิดใหม่ที่มีชื่อว่าบาธซอลต์ยาเสพติดชนิดนี้มีลักษณะอย่างไรรุนแรงขนาดไหนเข้ามาเมืองไทยแล้วหรือยังช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปติดตามกรณียาเสพติดชนิดใหม่ที่มีชื่อว่าบาธซอลต์นะคะเราจะมาคุยกันต่อเนื่องจากเมื่อช่วงที่แล้วค่ะที่เราคุยค้างกันไว้ถึงเรื่องของปัญหาการปลอมแปลงเอกสารโดยเฉพาะคดีที่เลขาสาวแสบนะคะปลอมแปลงเอกสารของเจ้านายแล้วก็ไปทำบัตรเครดิตนำไปรูดใช้สินค้าและบริการจนก่อให้เกิดความเสียหายนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้คุยกับอาจารย์เจษฎาอนุจารีอุปนายกฝ่ายนโยบายและแผนงานสภาทนายความค่ะตอนนี้อาจารย์เจษฎาอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะอาจารย์เจษฎาคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะอาจารย์คะถ้ามองภาพรวมจริงๆแล้วคดีความที่เกี่ยวข้องกับการปลอมแปลงเอกสารในปัจจุบันมีมากน้อยขนาดไหนคะ
เอ่อมีเยอะครับในเรื่องของการปลอมแปลงมีทั้งการปลอมทั้งกรอกข้อความนะครับ แล้วก็นำไปใช้นะครับ
ค่ะโทษหนักไหมคะอาจารย์
เอ่อโทษพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการโทษจำคุกถึงสามปีนะครับ ปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับพวกนี้ก็จะมีอยู่ด้วยครับ
ค่ะอาจารย์เจษฎาคะอย่างคดีเลขาสาวแสบนะคะปลอมแปลงเอกสารของเจ้านายแล้วก็ไปทำบัตรเครดิตตรงนี้อาจารย์จะแนะนำยังไงดีคะสำหรับคนที่ต้องทำธุรกรรมทางการเงินแล้วก็เก็บเอกสารไว้กับคนใกล้ชิดเราควรจะมีการระมัดระวังตัวเองยังไงดีคะอาจารย์คะ
เอ่ออันดับแรกเลยเนี่ยนะฮะก็คงจะต้องพยายามระมัดระวังไม่เอาเอกสารพวกเหล่านี้ฝากเขาไว้นะครับ การฝากเขาไว้เนี่ยจริงๆมันทำให้เราการทำงานของเราสะดวกเอาไปใช้ได้
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็เอาไปใช้อย่างอื่นได้ อันที่สองนี่ก็พยายามอย่าไปใช้ เซ็นชื่อไว้ในเอกสาร แล้วก็ถ้าใช้เซ็นชื่อไว้ในเอกสารเนี่ยพอจะเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องเนี่ยก็ควรจะมีข้อความต่อท้ายว่าเพื่อไปใช้อะไรและลงที่ไว้ด้วยนะฮะมันก็จะช่วยทำให้การใช้เนี่ยมันยากขึ้นหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอกสารประเภทไหนที่เราควรจะระมัดระวังเป็นพิเศษคะอาจารย์คะ
เอ่อว่าไงนะครับ
เอกสารประเภทไหนชนิดไหนคะที่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษบัตรประจำตัวประชาชนหรือยังไงคะ
ก็จะเป็นพวกบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะครับในสำเนาหนังสือเดินทางอะไรพวกเหล่านี้นะก็ควรจะต้องระมัดระวังไว้ครับผม
ค่ะ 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 อาจารย์คะนอกเหนือจากตัวเราเองต้องระมัดระวังแล้วก็ป้องกันในเรื่องของเอกสารแล้วนะคะหน่วยงานต่างๆธนาคารต่างๆเขาควรจะมีการรอบคอบตรวจสอบให้ละเอียดยังไงดีคะอาจารย์อาจารย์จะแนะนำอะไรไหมคะ
โดยปกติในการเปิดบัญชีหรือในการทำเอกสารกับทางด้านของธนาคารนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีหลักเกณฑ์ป้องกันของการฟอกเงินนะครับนั่นก็คือว่าธนาคารต้องรู้จักลูกค้าด้วย
ค่ะ
ต้องมีประวัติและเขาจะเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งในการเปิดบัญชีเนี่ยต้องไปแสดงตัวด้วย
ค่ะ ค่ะอย่างกรณีที่เป็นคดีความนะคะตัวเลขาสาวแสบไปทำศัลยกรรมเลยนะคะอาจารย์ให้หน้าตาคล้ายๆกับตัวที่คนที่จะไปปลอมแปลงเนี่ยนะคะตรงนี้จะระมัดระวังได้ยังไงคะในลักษณะแบบนี้
ครับ ครับ เอ่อก็คงจะยากขึ้นนะครับถ้าหากว่าในเราจะไปป้องกันคนที่หน้าตาเหมือนกันแต่อย่างน้อยที่สุดนะฮะในบัตรประจำตัวประชาชนที่เราเก็บรักษาไว้ดีๆเนี่ยนะครับรวมทั้งกับไม่ทิ้งสำเนาเอาไว้ให้กับเขาเนี่ยนะฮะโอกาสเขาจะใช้ก็จะน้อยลงนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะจำเป็นไหมคะทุกครั้งที่เซ็นในบัตรประจำตัวประชาชนหรือในเอกสารอะไรก็แล้วแต่จะต้องเขียนเอาไว้ว่าเพื่อใช้ในการไหน
ควรจะเขียนไว้ครับผม
ค่ะทุกครั้งเลยนะคะอาจารย์
นะฮะเพราะว่าจะทำให้เขาเอาไปใช้อย่างอื่นไม่ได้ครับ
ค่ะแบบนี้อาจารย์จะแนะนำยังไงดีคะสำหรับเรื่องของบัตรเครดิตอะไรต่างๆนะคะที่ตอนนี้กลายเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นคนรูดจนใช้เพลินเป็นหนี้เป็นสินหรือว่ากรณีของการปลอมแปลงเอกสารแล้วก็ไปทำบัตรเครดิตแล้วก็ไปใช้เงินจนทำให้กลายเป็นคดีความแล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนเงินค่อนข้างเยอะนะคะอาจารย์
ในการปลอมแปลงพวกบัตรเครดิตเนี่ยจะมีความผิดเพิ่มต่างหากอีกนะครับมันมีบทกฎหมายในประมวลกฎหมายอาญา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในการทำ บัตรปลอมหรือใช้เอกสารปลอมที่เกี่ยวกับเรื่องการทำบัตรพวกเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะมีโทษ จำคุกด้วยนะครับในการทำบัตรปลอม
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นแต่เวลาที่จะใช้เงินใช้ทองก็จะต้องระมัดระวังด้วยเพราะในการใช้บัตรเครดิตออกไปเนี่ยมันเป็นหนี้แล้วก็จะต้องถูกเขา
ค่ะ
ติดตามหนี้กลับมาแล้วก็อาจจะมีชื่ออยู่ในเครดิตบูโรซึ่งจะทำให้ทำธุรกรรมทางด้านการเงินยากขึ้นครับ
ค่ะคดีความที่เกี่ยวกับคนใช้บัตรเครดิตจนเพลินเกินตัวเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นหนี้บัตรเครดิตณปัจจุบันนี้เยอะไหมคะอาจารย์คะ
เยอะมากครับแล้วดอกเบี้ยหรือเบี้ยปรับที่ทางผู้ออกบัตรเนี่ยเขาคิด จากการผิดนัดเนี่ยนะฮะจะแพงมากแล้วก็บางทีเนี่ยใช้ตังค์ไม่เท่าไหร่เนี่ยพอเป็นหนี้กลับมากลายเป็นเท่าตัวเลยก็มีครับ
ค่ะเอาละค่ะตรวจสอบจากอาจารย์เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะต่อเนื่องกันที่เรื่องของยาเสพติดนะคะอย่างที่บอกไว้ว่ามียาเสพติดชนิดใหม่นะคะที่มีชื่อว่าบาร์ซอลต์อย่างกรณีที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ค่ะว่ามีชายเปลือยกายแล้วก็คลุ้มคลั่งนะคะไปทำร้ายร่างกายบุคคลอื่นด้วยการกัดใบหน้า เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไมอามี่สหรัฐอเมริกาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่าล่าสุดนะคะมีการเปิดเผยออกมาค่ะว่าชายคุ้มคลั่งคนดังกล่าวใช้สารเสพติดชนิดใหม่ที่มีชื่อว่าบาธซอลต์สารเสพติดชนิดนี้คืออะไรนะคะมีความรุนแรงขนาดไหนแล้วก็แพร่ระบาดเข้ามาอย่างเมืองไทยแล้วหรือยังวันนี้คุณบรรจงชีวมงคลการลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะติดตามจากคุณบรรจงค่ะเชิญค่ะ
ข่าวเรื่องชายชาวอเมริกันคลุ้มคลั่งก่อเหตุไล่ทำร้ายผู้คนด้วยการกัดใบหน้า โดยมีอาการไม่ต่าง ไปจากซอมบี้ในภาพยนตร์ทำให้มี
Several shots to finally stop, ignoring police orders to near this MacArthur Causeway exit.
การตรวจสอบ และมีการตั้งข้อสันนิษฐาน ว่า
One man was chewing off
การกระทำครั้งนั้นเป็นผลจากการใช้ ยาเสพติดชนิดใหม่ที่
another man's face, ignoring police orders.
เรียกว่าบาธซอส ซึ่งยาเสพติดชนิดนี้กำลังระบาดหนักในสหรัฐอเมริกาและยุโรป โดยสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือเจ้าหน้าที่ไม่สามารถตรวจสอบหาบาธซอสในตัวผู้ต้องสงสัยได้จนกว่าจะแสดงอาการออกมา และในหลายประเทศยังไม่มีกฎหมายควบคุมสารเสพติดชนิดนี้ เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหม่ครับ วันนี้ผมเลยมาพูดคุยกันที่สถาบันวิชาการและตรวจพิสูจน์ยาเสพติดของสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของไทยเหล่านี้นะครับว่าบาธซอสนั้นคืออะไร และมันส่งผลกระทบมาถึงไทยหรือยังนะครับ
บาธซอลที่มันไปเกี่ยวพันกับยาเสพติดเนี่ยมันเป็น มันเป็นสารเคมีอีกชนิดหนึ่ง
ครับ
ที่เป็น ที่เขาสังเคราะห์ขึ้นมา
อืม
นะสังเคราะห์ขึ้นมาแล้วให้มันมีคุณสมบัติเหมือน กระตุ้นประสาทเหมือนโคเคน
อืม
หรือเหมือนพวกยาอี
อืม
นะบางครั้งก็มีฤทธิ์หลอนประสาทบ้างในเรื่องคล้ายๆพวก แอล เอส ดี
สำหรับในประเทศไทยบาธซอสเป็นชื่อของผลิตภัณฑ์เสริมความงามประเภทเกลือสปาที่ใช้ในการขัดผิว ไม่มีองค์ประกอบของสารเคมีที่เป็นสารเสพติด โดยมีชื่อเรียกเหมือนกัน แต่ไม่เกี่ยวข้องกันแต่อย่างใด คนละตัวกันเลย
คนละตัวกันเลยไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวกันเลยระหว่างบาธซอลที่ใช้เป็น ในสปากับ bath salt ยาเสพติดคนละตัวกันไม่เกี่ยวข้องกันเพียงเขาอาจจะใช้ชื่อ
อ๋อ ครับ
bath salt นี้ขึ้นมาอาจจะเป็นลักษณะของการหลีกเลี่ยง ในเรื่องของยาเสพติด
เออ
แล้วไอ้สังไอ้ไอ้ยาเสพติดที่เขาสังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยซึ่งมันเป็นมันเป็นยาเสพติดเขาเรียก
เออ
designer drug
ครับ
คือสังเคราะห์มาเพื่อให้มีฤทธิ์เหมือนกับตัวยาเสพติดที่ผิดกฎหมาย
ครับ
แต่ตัวที่สังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยสังเคราะห์ขึ้นใหม่เนี่ยมันยังไม่มีใครไปกำหนดให้ให้มันผิดกฎหมายก็เลยมีการเป็นการเลี่ยงในการใช้ตรงนี้
อ๋อ แสดงว่าตอนนี้เรามียาเสพติดสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นในโลกแล้ว
มีแล้วในโลกแล้วมีอ่าก็
เออ โดยใช้ชื่อคำว่าบาธซอส
bath salt
เออ
ซึ่ง bath salt มันเป็นชื่อเรียกทั่วไปของยาเสพติดตรงนี้แต่ก็ยังมีเป็นยี่ห้อต่างหากอีกเช่นไอ
อ๋อ
Ivory Wave หรืออะไรเนี่ยเป็นชื่อของทางนั้นที่ที่เราเราเจอในที่เขาเจอในสหรัฐอเมริกานั้นในยุโรปที่ใช้กันแอบใช้กัน
อืม ครับ ครับ อืม อเมริกายุโรปนี่เขาเป็นห่วงเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็เขาสารบาสซอลเนี่ยสร้างปัญหาให้กับวัยรุ่นอเมริกามากมายมาหลายปีแล้ว
ครับ
แม้กระทั่งประธานาธิบดีเองของบารักโอบามาเขาเองก็พยายามเตือนคนเขาแล้วในเรื่องในเรื่องการใช้ยา
อืม
ตัวนี้
อืม มันง่ายเหรอ มันหากันง่ายกว่ายาเสพติด อย่างประเภทเฮโรอีนโคเคนอะไรพวกนี้หรือเปล่าฮะ
ถามว่ามันง่ายไหมถ้ายาติดเฮโรอีนโคเคนในขณะนี้มันเป็นยาเสพติดที่ผิดกฎหมาย
ครับ ครับ
กฎหมายทั่วโลกกำหนดมันเป็นยาเสพติดเพราะฉะนั้นการที่จะหาซื้อมันต้องเลี่ยงต้องหลบหลบ
อืม อืม
ซ่อนๆในการซื้อแต่ไอ้บาสซอลตัวนี้เนี่ยมันเขาสังเคราะห์ขึ้นใหม่เนี่ยมันยังไม่มียังไม่มีกฎหมายตรงไหนที่กำหนดว่าเป็นยาเสพติด
อืม ครับ
เพราะนั้นเขาก็สามารถขายได้อย่างเช่นอย่างในในสหรัฐอเมริกาเขาสามารถซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อร้านขายปั๊มน้ำมันหรืออะไรพวกนี้ถามว่าบ้านเราเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีตัวนี้เข้ามาไหมเนี่ยถ้าในจากที่ผมคลุกกับสารเคมีมาเนี่ยผมว่ายังไม่น่าจะมีการนำมาใช้
ครับ เพราะ
เพราะขณะนี้เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาบ้าเป็นไอซ์ก็ดีมันยังหาก็ยังพอหาเสพกันได้อยู่
ครับ โดยลักษณะของยาเสพติดสายพันธุ์ใหม่นี้เป็นผงสี ขาว หรือขาวออกน้ำตาล มีฤทธิ์ทำให้ผู้เสพ เคลิบเคลิ้มจากนั้นผู้เสพจะ
This is the effect of so-called bath salts.
คลุ้มคลั่ง และอาละวาดไล่ทำร้ายผู้คน รวมถึงมีการถอดเสื้อผ้าเพื่อเปลือยกายด้วย ซึ่งที่ผ่านมายังไม่พบข้อมูลของการเสพบาธซอลต์ในประเทศไทย แต่ทางปปส.จะทำการตรวจสอบและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดครับ อนุชาศักดาอุโคสกุลถ่ายภาพ บรรจงชีวมงคลการรายงาน
หมดเวลาของ ฮาร์ดคอข่าว ในวันนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ วันนี้จะลากันไปที่ภาพของกิจกรรมในการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคมือเท้าปากนะคะ วันนี้มีการ Big Cleaning Day ทำความสะอาดโรงเรียนทั่วประเทศค่ะ ลากันไปที่ภาพนี้นะคะ และกลับมาพบกับฮาร์ดคอข่าวได้ใหม่ในวันจันทร์ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมและทุกๆ เอส เอ็ม เอส ค่ะ สวัสดีค่ะ